คนดีหาดใหญ่ เสียขื่อเพราะคนเถื่อน สลัดเน่าเล่าข่าว หาดใหญ่เมืองแห่งการเอาตัวรอด แต่คนดีแม่งรอดยากกว่าคนเถื่อนอีก ทุกวันนี้คนดีต้องหลบ คนเถื่อนกลับเดินเชิด ไม่ใช่เพราะคนดีไม่มีอำนาจหรอก แต่เพราะอำนาจแม่งอยู่ในมือคนที่จ่ายส่วยได้ทุกช่องทาง พูดกันตรงๆ เลยนะ เมืองนี้แม่งเต็มไปด้วยระบบส่วย ส่วยรถ ส่วยร้าน ส่วยบ่อน ส่วยน้ำมัน ส่วยของเถื่อน ใครอยากทำผิดก็แค่จ่าย ใครอยากอยู่รอดก็ต้องยอม สุดท้ายกฎหมายมันกลายเป็นของเล่นของคนมีเส้น ส่วนคนไม่มีเส้นก็ได้แต่เล่นบทพลเมืองดีแต่โดนด่าโง่ ลองมองรอบตัวสิ คนขับผิดยังด่าคนถูก คนโกงยังได้ถ่ายรูปคู่ผู้ใหญ่ คนทำดีไม่มีใครพูดถึง แต่คนทำเลวกลับได้พื้นที่ในข่าวแบบเต็มๆ นี่ไม่ใช่แค่ความเน่าในระบบนะ แต่มันคือโรคเรื้อรังทางสังคม ที่ใครก็รู้แต่ไม่มีใครกล้าเจาะเอาหนองออก จำไว้เถอะ เมืองนี้ไม่ได้แพ้น้ำท่วม แต่มันกำลังจมอยู่ในน้ำเน่าของส่วย และความเคยชินกับความผิด หาดใหญ่จะกลับมาสะอาดได้ ก็ต่อเมื่อคนดีเลิกเงียบ แล้วลุกมาทวงศักดิ์ศรีกลับคืนมา รายงานโดยสลัดเน่าเล่าข่าว